จะมาตามล่าหายอดมะขามอ่อนเอาตรงนะแถวนี้หายากมากแถวนนทบุรีนะจ๊ะ รู้ไหมว่าเราจะเอาไปทำอะไร ให้ทาย เฉลยเลยแล้วกัน ต้มอึ่ง ต้มอึ่งคือแถวนี้ ไม่มีใครได้กินหรอก ถ้าไม่สั่งทางไกลอ่ะรู้เลยใบหัวเสือไปต้มอึ่งเจอแล้วจ้าไปเดี๋ยวเราไปต้มอึ่งกันเลยจ้า มาขโมยเขา
วันนี้เราจะมามาทำต้มอึ่งเด้อจ้า อันนี้เราก็ต้มสะดุ้งมันก่อนเด้อเพื่อนๆนี่ สะดุ้งมันก่อนแล้วเรามาเอามาเอาขี้ดีออก โอเค เดี๋ยวเราต้มก่อนแล้วเราไปผ่าขี้ผ่าไส้มันออกเด้อ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพามาต้มอึ่งเด้อเพื่อนๆต้มอึ่งใส่ใบยอดมะขามอ่ะ ยอดมะขามอ่อนกับใบหัวเสือด้วยจ้า รู้สึกว่าเป็นครั้งที่สองที่หนูนาทำ ก่อนอื่นเราก็ใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดขิงข่าหัวหอมหอมแดงหนูนาไม่มีหอมแดงใส่หอมแขกไป ไปแล้วเราก็ตำพริกกระเทียมคือทุกอย่างหนูนาตำไปหมดแล้วนี่ พริกกระเทียมหัวหอม โซยมันลงไป แล้วก็เรารอให้น้ำเดือดเลยจ้า ใส่เกลือ แล้วก็ผงนัว ใส่หน่อยอร่อยหน่อยใส่หลายอร่อยหลายส่วนนี้หนูนาจะ ใส่ น้ำปลาร้าหนูวันนี้ ไปเอาได้ไหม เดี๋ยวเราจะย้อน้ำปลาร้าจักหน่อยเดี๋ยวจะไปย้อเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆเด้อ เพื่อความนัวเพื่อความแบบขาดไม่ได้ของหนูนาเนาะ นี่เดือดแล้วเราก็ใส่อึ่งไปเลย นี่ ใส่อึ่งลงไป หนูนาถ่ายคนเดียวนะ อาจจะแบบเก้งก้างจังหน่อยนึง นี่ใส่ลงไป มีไข่แค่สองตัวเองเพื่อนๆน่าเสียดายอ่ะ ก็ดีกว่าไม่ได้กิน เนี่ยไข่ รอเดือดเลยจ้า ใส่รสดีหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆ อ่ะหน่อยหนึ่ง เอาน้ำอย่างเดียวนะใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงแล้วรอให้มันเดือดพักแต่มันเดือดแล้วแหละเราใส่เองไปมันเลย ใส่น้ำมะขามหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆช่วยยอดมะขามเพราะว่าแถวนี้หายอดมะขามได้บ่เยอะ ไข่สองตัวก็โอเคแล้วมาใส่ยอดมะขามเลย เราจะได้ชิมทีเดียวปรุงรสทีเดียวเลยเราต้องให้มันเปื่อยๆแล้วเราก็อย่าบัง แล้วเราก็ใส่ยอดมะขามอ่อนเท่าที่หนูนาเก็บได้ก็คือชวกนี่ไง ชวก นี่แล้วก็ใบหัวเสือด้วยจ้ะเคยเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวหนูนาให้ดู ไม่เด็ดแล้วเหรอเนี่ยอันนี้คือเด็ดแล้วใช่ไหม นี่ใบหัวเสือกลิ่นแรงตุตะมาก ครั้งที่สองนะหนูนาต้มอึ่งกินเอง อ่า ไปใส่ที่หลังอันนั้น รอค่ะรอค่ะ โอ้โห my god น่ากินมาก รอเดือดค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะมาชิมกันด้วยจ้า มันเป็นยังไง เสร็จแล้ว
อยากลองดูใช่ไหม
ลองดูถั่วเราจะ เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ต้มอึ่งเด้อจ้าในที่สุดหนูนาก็ได้กินแล้วนี่ได้ไข่สองตัวก็ดีใจแล้ว กินก็ข้าวเด้อจ้าเราก็จะไม่เน้นข้าวนะเราจะเน้นแบบซดน้ำ สักหน่อย ต้มใส่ยอดใบยอดมะขามอ่อนกับใบหัวเสือ โอ้ my god ใบหัวเสือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ เดี๋ยวนาจะให้ดูได้มาไหมอ่ะ ไม่น่าจะได้มา ไม่น่าจะได้ตักมา นี่ก่อนอื่นแล้วก็ล่ำ อึ่งไข่กันเลยจ้ะ ไข่เน้นๆเด้อพ่อแม่พี่น้องมีสองตัวหนูนาได้กิน มันมันอันเนี้ย จิ้มแจ่ว อือหือ อืม อือโอ้ยฟินแท้แหละ เสียดายมีไข่น้อยโพด อืม ใบหัวเสือหอมมาก อือหือติดคอ <coughs> หนูนามีวิธีทำอยู่ต้นคลิปเด้อจ้ะ อืม ตัวกำลังเคี่ยว อืม อืม ฟินอ่ะ เสียดาย หนูปากหนูนาเป็น <laughs> รอดใน หนูนาไปหาเก็บใบยอดมะขามอ่อน จะ ใบหัวเสือ พ่อแม่พี่น้องหนูนาไม่กินแค่หัวมันเด้อ อื้อหือ อื้อหือ กระดูกแข็ง หนูนาไม่กินแค่หัวอย่างเดียว <laughs> ถึงตัวไม่ไข่ไม่ใหญ่แต่ก็ แต่ก็ได้อยู่นะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาดีออก หนูนาทำเองหมดทุกอย่างเลยนะ เอาดีตรงใต้ตามันออกอ่ะ จิ้มแจ่วแจ่วมะขาม อือหือ มีวิธีทำมีวิธีทำอยู่ต้นคลิปด้วยจ้ะ ขึ้นบนค่ะ ก้างเยอะ พอเมื่อละตัวไข่ เหลือตัวไม่ไข่นี่แหละ อร่อยกว่ากบอีก ใครเคยกินกบมั่ง อร่อยกว่ากบอย่างหลาย ปีหนึ่งได้กินข้างหนึ่ง ตับ อืม ทำไมมันเข้ากันแบบนี้วะ แจ่วแบบจงเหลงจงเหลงบีบมะนาวใส่ เอาน้ำต้มใส่ รากผักชี หัวบีหัวออก เราไม่กินหัว โอ้ย ลงไปตั้งตัวเถอะจ้ะ เคี้ยวไหวไหม เขียดก็อร่อยเนาะ กระดูกแข็งอะสงสัยมันแก่โพดบ่ อันนี้ออกขมหน่อยสงสัยหนูนาจอดีแตก ตัวนี้อ้วนมาก อืม สำลักพริก แสบปากเพื่อนๆ หาใบหัวเสือบ่พอ มันเปื่อยแล้ว ใบหัวเสือ โอ้ยแสบปากเพื่อนๆเลย หนูนาเป็นร่อนร่อนใน อืม คล้ายๆต้มส้มอ่ะ ต้มเปรี้ยวอ่ะ โอ้ย เข่าแล้วเนี่ย เหนียวแท้ อืม โอเค หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้ะ แซ่บปาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า